สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับวิชาชดเชยคณิตศาสตร์นะครับ มาวันนี้เราจะมาดูเทคนิค อ้าวครูลืมเปลี่ยนปากกาสักครู่ปึ๊บ เทค เอ่อ เทคนิค การหารด้วยห้า เออ เทคนิคการหารด้วยห้านะครับ มาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างนะ สมมุติว่าเราเอาเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หารด้วยห้า เออ เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือเราจะไม่หาร เราจะกลายเป็นคูณแทน อ่า ดู เอาโจทย์มาตั้ง หนึ่งสองแปดศูนย์ แต่เวลาคูณให้คูณด้วยสอง เออ จากหารกลายเป็นคูณเฉยเลย มา ย้อนกลับไปเรื่องคูณกันหน่อย เอาสองคูณทุกตัวนะครับ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองแปด สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สองสองสี่ ทดอีกหนึ่งเป็นห้า แล้วก็สองหนึ่งสอง นั่นเองนะครับ เราก็จะได้แล้วว่ามันจะได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ เสร็จแล้วพอเราคูณสองเสร็จให้เราตัดศูนย์ที่อยู่ท้ายทิ้งไปเลย นี่ตัดศูนย์ที่อยู่ท้ายทิ้งไปนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หารด้วยห้า ก็จะตอบว่า ขีดเส้นซะหน่อย สองร้อยห้าสิบหก นั่นเอง เสร็จแล้วนี่การหารด้วยห้า เราเปลี่ยนมาเป็นคูณสองแทน แล้วตัดศูนย์ตัวท้ายไป เออ เป็นไง อ่ะ ทีนี้ขอลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะ อันนี้เป็นตัวอย่างสอง อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ตัวอย่างที่สองเอาเป็น หกหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่ หารด้วยห้า เท่ากับเท่าไหร่ ขั้นตอนเหมือนเดิม จากหารห้า ให้เรากลายเป็นคูณสองแทนนะครับ ห้า มา ห้าคูณสองเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แล้วก็ห้าคูณสองเหมือนเดิม เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ใส่ศูนย์สี่ เพราะว่าทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งต่างหากนะครับ เออ แล้วก็สองห้าสิบ ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สองห้าสิบ ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง และอันสุดท้าย สองหกสิบสอง ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสาม อ่ะ คูณเสร็จแล้ว ตัดศูนย์ตัวท้ายทิ้งไปเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ หนึ่งหมื่นสามพั พัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นั่นเอง เออ ง่ายไหม บางคนไม่ชอบการตั้งหารนะครับ ถ้าหารด้วยห้าเนี่ย แล้วมันลงตัวพอดีนะ เออ ลงตัวเราเรียนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วว่าถ้ามันลงท้ายด้วยศูนย์หรือลงท้ายด้วยห้าเนี่ยแปลว่ามันจะลงตัวนะครับ ให้ใช้วิธีนี้ได้เลย นะ เปลี่ยนจากการหารห้าเป็นคูณสองแล้วตัดศูนย์ตัวท้ายไปแทน โอเคไหม จากหารห้า เปลี่ยนเป็นคูณสองแล้วตัดศูนย์ตัวท้ายทิ้งไป โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะในวิชาชดเชยนะครับ ก็ไม่ได้มีการบ้านอะไรนะครับ ก็ดูไว้เป็นความรู้เผื่อไปใช้ แล้วก็ไปสอนคนอื่นได้ด้วยนะ เทคนิคการหารด้วยห้านะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหารห้า เราเปลี่ยนเป็นคูณสองแล้วตัดตัวท้ายทิ้งไป โอเคไหมอ่า โอเค ตามนี้นะครับจ้ะ